Everything changes.
The hill, ding dong, it's above. But if you close your
โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนด้วยนะผม วันนี้อยู่ผมตำคงและในวันนี้เราจะมารีวิวเซิร์ฟกันนะผมนี่ อันนี้เป็นเซิร์ฟของคนไทยนะผมนี่เป็นเซิร์ฟของคนไทยเป็นเซิร์ฟ GTA นะผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้าน spawn กันก่อนเลย มันก็3ตัวปลอมแน่นอน นี่ตัวปลอมแน่นอนนะครับไม่ใช่ตัวจริงหรอก เชื่อผมดินะผมแล้วก็ตรงนี้ มี warp ไปยัง spawn นะผมแล้วก็ warp ไปยัง SkyWars spawn นะผมแล้วก็ warp ไปยัง Survival นะครับผมโอเคประมาณนี้ส่วนตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย เดม ตอนนี้ผมก็เพิ่งเข้ามานะผม โอเคตรงนี้ก็จะเป็นเรือนะผมตรง spawn ที่เราเกิดอะไรเนี่ย เงินฟรี ไอ้เสียพากูไปทำอะไรเนี่ย นะผมโอเคตรงนี้เลย เนี่ยตรงที่เราเกิดก็น่าจะอยู่ประมาณนั้น โอ้ยกูตายแน่นอน นี่ผมวิธีการสมัครเนี่ยไม่ต้องสมัครก็ได้นะผมเซิร์ฟนี้ ไง ไอสัตว์กลับ โอ้ตายห่าเลยล่ะ นี่ข้างหลังก็เป็นป้ายหลอกนะอย่าเข้าไปเลยค่ะนี่ก็ไอเทมฟรีนะผมไม่มีหาอะไรเลย นะจ๊ะ แล้วก็ตรงนี้ไม่มีอะไรนะผมตรง spawn ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราจะไปตรงที่ วัดไปยัง นี่ครับผมเป็นไงครับถือว่าสวยงามเลยนะผมสำหรับตรงนี้นะ เป็นคล้ายๆปราสาทที่สวยงาม ชิ้นหนึ่งนะผมนี่ก็คือวัดไปปราสาทนะผมเดี๋ยวเราจะวัดไปปราสาทให้ดูกันก่อนเลยนะผมว่ามันสวยแค่ไหน โอเคครับผมนี้เราก็มาอยู่กันที่ปราสาทแล้วนะครับผมโอเค นี่นะผมก็เป็น อะไรก็มันสวยงามนะผมปราสาทนี้สงสัยว่าคงจะตั้งใจสร้างกันมากนะผมเพราะว่าปราสาทนี้สวยมากแล้วก็มีเรือด้วยนะผมไอ้เหี้ยอย่ายิงดิ ไอ้สัตว์เงี้ยเอ้ยอย่ายิง ใจะเย็นๆ นะผมโอเค วิธีการกลับ spawn นะผมให้กดทับนะผมแล้วก็ spawn ถูกปะวะ ถูกนะผมโอเคเขียนแบบนี้นะทับ spawn นะผมโอเค แล้วก็ตรงนี้ warp ไปยัง spawn นะผมนี่ warp ไปยัง spawn นี่ครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังอัปเดตเซิร์ฟนะผมหาเงินกดเพื่อความรวดเร็ว นะจ๊ะก็ตอนนี้เซิร์ฟก็กำลังอัปเดตอยู่นะผมอาจจะไม่เสร็จสมบูรณ์ 100% นี่ก็คน 25 นะผมก็มีอยู่ 12 คน player เนี่ยผมรับได้สูงสุดแค่ 25 คนนะผมโอเค นี่ 25 อันนี้ก็ ด้านซ้ายนี่ก็คือคนที่กำลังเล่นอยู่ตอนนี้นะผมด้านขวาก็คือคนที่รับสูงสุดนะครับผมโอเค โห นี่ผมตอนนี้อยู่ในอัปเดตเซิร์ฟนะผมโอเค เลยเดี๋ยวเราไปชั้นบนกันเลยนะจ๊ะ อ๋อชั้นบนนี้ก็มีอะไรบ้างเนี่ย to me อะไรนะ tab to me เอ้ยมี to survival world นะครับผมโอเค ตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็ไม่บอกนะผมโอเคเดี๋ยวเรากลับไปยัง spawn กันเลย ก็เขียนทับ spawn เหมือนเดิมครับผม ทับ spawn แบบนี้นะโอเค ก็ลองมาโหลดสักแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็ ข้างหลังนี้ลืมอ่าน นี่ Skywars Survival นะผม แล้วก็อะไร minigame map minigame กดเลยกดไปแล้วนะผมนี่ก็มี minigame ด้วยนะผม minigame Cookie Run minigame Tap Me to เขาวงกตนะผมนี่ minigame เขาวงกตนี่ minigame ขุดนะผมจำได้อันนี้ขุด แล้วก็ minigame อะไรนะอะไรนะค่อยมาเล่นกันดูนะผมว่าเป็นเซิร์ฟที่สนุกที่สุดเลยนะตอนนี้นะผมเป็นเซิร์ฟ GTA ด้วยนะมี map GTA ด้วยนะผมโอเค นี่ก็เป็น Sky PVP นะผม Sky PVP นะจ๊ะก็ ลองเข้ามาเล่นกันดูนะผมสนุกมากนะผมเซิร์ฟนี้ แล้วก็นี่ครับมีมวยไทยด้วยนะ นะผมลองมาดูได้แล้วก็มาไปดูชั้นบนกันต่อเลย ช่วงนี้ก็เป็นหวัดด้วยนะผมโอเค ชั้นบนนี่มี11นะผมโอเคโอ้ยมีคิด PVP ด้วยเยอะมากครับ minigame แล้วก็คิด PVP นะผมตัวนี้คือ11แล้วก็คิด PVP นะครับผมโอเค minigame นี้จะเยอะไปไหนวันนี้กูจะรีวิวจบไหมเนี่ยนะผมโอเค ก็ให้เรากดทับ spawn เหมือนเดิม นะผมพอเราจะกลับไปไหนสักที่ให้คุณกดทับ spawn นะผมทับ spawn โอเค นะนี่ก็ใครสนใจอยากเติมยศก็นะครับ ID Line ก็อย่างที่เขาบอก Skywars เอาแล้วแล้วก็ Survival นะผมโอเค นี่ครับผมก็จะเป็น Survival นะครับผม โอเคนะ ถือว่าสวยเลยนะครับผมเป็นเซิร์ฟที่สวยมากนะผมทั้ง spawn ทั้ง minigame อะไรต่างๆนะ อยากให้มาลองเล่นกันดูนะผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ มันน่าเล่นมากเอาจริงๆนะผม อ๋อขึ้นไม่ได้นะผมนี่ก็ ชื่อใน นี่ก็เป็นชื่อใน ที่รีวิวเซิร์ฟนะผมก็จะเป็นตามคุง YT นะผมใครเจอก็ทักกันได้นะ โอเคไปกลับไปยัง spawn กันต่อ ทับ spawn เหมือนเดิมนะผมกลับไปทีไรคุณต้องกดทับ spawn นะผม S แล้วก็ PAWN spawn หรือจุดเกิดนั่นเองนะครับผมโอเค โอเค ตรงนี้ก็ ผมอาจจะรีวิวไม่ นี่ถ้าเกิดคุณกดตรงนี้นะผม ก็จะไปคลิป PVP เลยนะจ๊ะ ผมอาจจะรีวิวไม่ละเอียดสักเท่าไหร่นะผมอยากให้คุณผู้ชมลองมาเล่นกันดูนะผมเดี๋ยวผมจะทิ้ง IP ไว้ด้านล่างกันเลยเหมือนเดิม เหมือนกันนะผมตรงนี้ก็อย่าไปกดมันนะ ตายหาแน่นอนนะผมก็เหมือนเดิมทุกคลิป ผมจะ ทิ้ง IP ไว้ให้ด้านล่างให้เข้ามาลองเล่นกันดูนะผม ตอนนี้ก็มีเซิร์ฟรีวิวประมาณ30เซิร์ฟนะผมแต่มาแค่3นะผม ก็เพราะว่า ติดงานนะผมแล้วก็อีกอย่างนึง จะลงไว้แค่ 2-3 คลิปนะผมโอเค เดี๋ยวขอจบคลิปแบบสวยงามนะผมโอเคครับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยเจ้าโอเคบ๊ายบาย see you.